ซาลิบา อาจจะต้องปิดเทอมก่อนเพื่อนเหมือนกันนะครับสำหรับวิลเลียมซาลิบานะครับ คือมีรายงานข่าวเบรกนิวว่าไม่ทันเยือนแมนซิตี้และอาจจะเลวร้ายถึงขั้นปิดฉากฤดูกาลนี้เดวิด ออนสไตน์นักข่าวชื่อดังของ The Atlantic มีรายงานล่าสุดนะครับยืนยันว่าวิลเลียมซาลิบากองหลังฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง ปีนั้นไม่พร้อมสำหรับเกมเจอกับแมนซิตี้ในวันพุธนี้และอาจจะพลาดเกมในนัดถัดไปครับในการเจอเชลซีอีกด้วยเนื่องจากยังไม่พร้อมกลับมาโดยทางด้านมิเกล อาร์เตต้ารู้สึกกังวลอย่างมากและจากการ จากผลสแกนล่าสุดของการบาดเจ็บของเขานะครับสำหรับวิลเลียมซาลิบายังไม่ดีขึ้นและอาการรุนแรงถึงขั้นไม่สามารถกลับมาเล่นในฤดูกาลนี้ที่เหลือได้อีกประมาณหนึ่งเดือนถือว่าเป็นข่าวที่ ร้ายสำหรับอาร์เซนอลนะครับ ไม่ค่อย มาเจ็บช่วงปลายฤดูกาลพอดีด้วยแล้วก็ ทำให้ฟอร์มการเล่นใน อาร์เซนอล drop ลงไปในเรื่องของเกมรับนะครับนะก็ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับให้ไว้ใจร็อบโฮลดิ้งนะครับ ร็อบโฮลดิ้งเป็นไว้หรือให้ใครมาคู่กับมากันเนสแล้วก็แบ็คขวาใช้ ใครก็ได้นะครับนะหรือก็ต้องยืนหลังสามไปก็ได้นะครับ สำหรับมุมมองผมนะหรือยืนหลังสองแล้วก็หาใครมาแทนเขาซะหน่อยนะครับเป็นไว้ก็ได้นะมากันเนสแล้วก็ ทางด้านขวานี่ก็พูดถึงมันก็ นะมัน มันก็ไม่รู้จะใช้ใครเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะ ต้องต้องคอยดูครับมิเกล อาร์เตต้าจะแก้เกมยังไงนะครับ แล้วก็มานั่งคิดครับว่าจะชนะแมนซิตี้ยังไงดีกว่านะครับสำหรับค่ำคืนวันพุธนี้นะครับเป็นกำลังใจให้อาร์เซนอลนะครับ ให้ลุ้นครับอีกแค่ไม่กี่นัดที่เหลือทำให้ดีที่สุดครับได้แค่ไหนแค่นั้นครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ